ตัวชี้วัดของหนึ่งของเศรษฐกิจแบบพอเพียง หรือว่าตัวชี้วัดของกสิกรรมบุญนิยมที่เป็นตัวชี้วัดที่สำคัญที่สุดก็คือว่าตัวจิตอาสาครับ จิตอาสานี่ถ้าใครสามารถถ้าองค์กรใดสามารถสร้างขึ้นมาได้แสดงว่าองค์กรนั้นครับกำลังเข้าถึงเศรษฐกิจแบบพอเพียงโดยปริยายครับ
ความพอเพียงคือคำตอบ อยู่ที่คน ไม่ได้อยู่ที่เงิน ความพอเพียงคือทางเดินสู่ความเจริญอันยั่งยืน
อย่างเช่นสโลกธรรมปีนี้ก็บอกว่าสร้างอาหาร คนฉลาด แล้วคนฉลาดสร้างอาหารใช่ไหม <laughs> แต่คน แต่คนที่สร้างอาวุธนั่นคือคนอะไร <laughs> ใช้คำว่าชั่วช้าสามานนี่